เครื่องเครื่องอยู่คุณ
อุ้ยแม่นแท้นี่
พูดพูดพูด
โอ้ย
อุ้ย
มึงนี่ เฮ้ย เห็นก็ก่อได้เปล่า มองนั่งกินเข่าได้นี่
โอ้ย
อุ้ย
เป็นก่อเลย
เมียนครับมองนั่งกินเข่าเนาะ
นี่ครับผม พอหาไปเรื่อย
พี่เท้าพี่เท้า พี่พี่คนคนคนอุ้ย อุ้ย
หากระตาพ่อ
หากระตาบ่พอครับ
เขา เขาลุยเรื่อยบัน หลายแห้งครับผมผม
เมียนครับ
มาน้ำสองบาทมากครับ
มาเด้อมาเด้อ อุ้ยสามสี่ โอ้ยพี่พี่ อุ้ยบนนี้เบา
หลาย
ดอกน้อยๆก็ยังเต็มอยู่
เนียนครับ
อุ้ยปาด เป็นน้ำหนามอยู่หันบานนี่ พี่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  ย้ายมาพี่พี่พี่ พี่
เฮ้ยเวทีทัดขา
เออที่มากลาของห้องเร็ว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 
อันนี้ก็นี่จุ่มน้อย
เฮ้ยเฮ้ย
นั่น
เวลาของห้องระบาดนี่
เอ๊ะ
สุดแล้วบ่ นี่บ่ มาแล้ว
โอ้ยเน็ตไปได้มาน้ำเนาะ
แหง ดอกบ้านบานแข็งแข็ง
นี่ครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมาหาสองบ่าวได้ครับผม
เมนครับผม
ส่วนที่คอก็กำลังแกงแสบครับ
เมนครับดอกจุ่มๆงามๆครับผม เนี่ยหลังแตกเบิดครับ เคลียร์ถือดอกแตกเลย
บ่ได้นี่
เดี๋ยวอุ้ยได้อยู่ได้เบา
หนาขึ้นใหม่
เดี๋ยวโอ้นั่นบ่ได้
ได้บ่บ่ได้
ต้องเดี๋ยวมาเบิ่งแค่เทียครับ
นี่ครับ
นี่จะถึงน้ำนุ่งเบา
ถ้าออกเฮ็ดละโงกก็ต้องออกตาม
เมียนเฮ็ดตัวทั่วไปก็สิออกได้บัดนี้
แม่น
พาดมันนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ครับ โอ้
โอ้
ยจุ่มใหญ่ด้วย
ยมันนี่ เนี่ยจูมเห็ดเนี่ย
ใช่ล่ะ
อืม
อืมเบิ่งจะเบิ่งมา
จุ่มจุ่ม <laughs> มันก็เบิ่งมา อืม
ได้ปะ
ใช่ อีกดอกนึง
ได้ปะ
สองดอก แมนคันคันดอกน้อยแสดงว่าก็ปลอมเรื่อยพ่อแมนบ่เอา
อืมมีกอแท้กอปลอมผม
แมน ตาก็ว่างหาหม่องว่างอย่างเนาะคุณ
นี่ครับไหลลงมาข้างล่างเลยครับ
เดี๋ยวแมน
บ่ได้
อืมได้ครับ ดอกนึง
เดี๋ยวนี้นี้ครับ
ดอกก็นั่งงามๆครับ
ครับ
นี่เป็นหลายต้น
เยอะครับผม เดี๋ยวเนี่ยไหน
ไปห้องไหนก็ยังได้จุ่มเด่น
นี่ครับ จุ่มบ่ อ่า
อุ้ยจะเน่า
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
บ่ได้ครับ
บ่เคยเก็บเจ้าเทียได้ทั้ง
อืม ไป ไข่
อืม ดอกจุ่มๆเนาะ
อืม
อืม ทำนี้ได้สีดอกใหญ่ๆเนาะ ท้องขาวครับผม ท้องขาวอยู่ใช่ ดอกนี้ครับ
คุณบ่าวเห็ดละโงก
เฮ้ย นกครับ อืม มามันนี่บานครับ
แม่นครับ มีป่ะมันใส่บ่
นี่ผมก็ได้ ได้เป็นบางดอกครับผม พี่ดอกจูม นี่บ่ได้ ตอนนี้ปิดปลางามอยู่บ้าน
เป็นหยังล่ะบ่าว
แสดงว่าเขาเจ้าบ่เอา ดอกบางงามหนึ่ง
แม่นครับ ใช่ดอกบ่าว
สองดอกดอกบานก็ดอกจูม ไง อืม
ป๊าด
ดอกบางงามเลยครับ
ไข่
อุ้ย ปิ่งหอมๆเนาะตำเจียวครับผม
แม่น นี่ในป่านี่ครับผม
นี่ครับ ที่ว่าคนก็บ่ได้มาทางนี้เนาะ
แม่น
นี่เด้ บ่ได้ เหลือง ดอกกำลังงะ เพิ่นยังเหลือห้องละดอกสองดอกอยู่ครับ
แม่นครับ โอ้ออกมาอีกแล้ว
พี่พี่อุ้ย
โอ้ย
ว้า
ปาด
เฮ้ยบางนี้ครับ หลายครับครับ
กำลังออกมาครับผม
นี่ครับ อุ
อุ้้
ย
ย
เห็ดละโงกอีหลีเด้อครับนี่นั่น
อืมละโงกขาวครับ
ละโงกขาว นี่ นี่ วันนี้
อุ้ ย
เป็นจุ่มเลยครับ ดอกหน่อยเพื่อนจังสิ
ครับผม
อีกนิ้วสองนิ้วครับผม มีคนเอาอยู่เด่น
แม่นบ่
ถอดปอกขาไปอยู่นี่แต่เขาเจ้าบ่เห็นใคร
โอ้ย
นี่นะครับพี่
ปาด
อาด เห็ดละโงกออกไหมครับบ้านนี้ ไข่หน่อยๆเพิ่นก็มี
อืม
นี่ โอ้ย ดินหน่อยๆเพิ่นก็ออกดีดีเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ เห็นมันถอดปลอกขายหันหลายอยู่หรือเปล่า
อืมอันนี้ครับผม
พอไปเรื่อยๆครับ มองหันก็ได้ไข่ได้มองถ้าเก็บมองหัน
แม่นครับ หวานครับแม่น
กระป๋อมันโดน
แม่นครับกินได้แล้ว
ดูเองเลยเบาขาเพิ่น
อ๋อครับผมมันจะมาหลายมื้อ
นี่ครับ
ได้อยู่
ได้อยู่ ใช่ของยังขาวงามอยู่ครับ
แม่นครับ คือดอกตูมบ้าง